ถ้าจะให้เลือกผู้ชนะในเกมแรก ขอเลือกทีมที่มีเวลาเตรียมตัวมากกว่า ได้พักเยอะกว่า และกระหายในชัยชนะมากกว่า นั่นคือบัคส์ เป็นไงไหลงามไส้ top form จริงๆ ในวันนี้ก็จะคุยก่อนเกม NBA Playoff เข้าสู่รอบ 2 แล้วนะครับ แต่มีรอบแรกอยู่คู่หนึ่งที่มันไม่จบไม่สิ้นสักที รายละเอียดเราไปคุยกันในคลิปดีกว่าครับ ไปกันเลยดีกว่า Let's go สวัสดีครับ พบกับ NBA Non-Stop ครับ วันนี้เราจะมาคุยก่อนเกมกัน ยังอยู่กับคุยก่อนเกม NBA Playoff นะครับ โปรแกรมทั้งหมดก็จะมี Atlanta Hawks ไปเยือน Philadelphia 76ers คู่นี้เป็นรอบที่ 2 แล้วนะครับ แล้วรอบแรกเกมสุดท้าย Dallas Mavericks ไปเยือน Los Angeles Clippers เกม 7 เป็นเกมชี้ชะตาแล้วนะครับ Win or go home ชนะเพื่อเข้ารอบ แพ้ก็ตกรอบทันที เรามาแวะคุยหลังเกมกันแบบสั้นๆ แล้วกันครับ Brooklyn Nets เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Milwaukee Bucks เปิดเกมมาไม่ถึงนาที การ์ดตัวเก่งของ Nets เจมส์ฮาร์เดนได้รับบาดเจ็บซะแล้วครับ เห็นอาการไม่ค่อยเป็นอะไรมาก นึกว่าจะได้กลับมาลงสนามได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับมาลงสนามนะครับ ตอนแรกแบบคิดว่าบัคชนะแน่ สบายละสบายละ แต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นครับผม โดนคู่หู 2K เควินดูแรนต์กับคายรีเออร์วิงล่อเป้าพญากวางดับอนาถด้วยสกอร์ 115-107 วันนี้คุยหลังเกมสั้นๆแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้มีก่อนเกม 2 คู่ ไป เราไปคุยก่อนเกมกัน แต่ก่อนจะไปรับชมโปรดอย่าลืมกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆคู่เดือดๆมาคุยมาวิเคราะห์กันทุกวันก่อนเกมนะครับ NBA Playoff รอบที่ 2 Philadelphia 76ers เปิด Wells Fargo Center รับการมาเยือนของ Atlanta Hawks เวลาเที่ยงคืน ผ่านรอบแรกมาแบบสบายๆทั้ง 2 ทีมเลยนะครับ Sixers ก็ชนะวิสาไปชิวๆ4-1 เกม Atlanta Hawks ก็ผ่าน New York Knicks ที่ 4-1 เกมเช่นกัน เรามาดู Head to Head ของคู่นี้กัน ในฤดูกาลปกติเป็น Sixers ที่ชนะไป 2 เกม และ Hawks ชนะได้ในเกมแรกที่ทั้งคู่เจอกัน แต่เกมนั้น Sixers ไม่มีทั้งโทเบอาร์สแฮร์ริสและเบนซิมมอนลงสนาม ตอนนั้นน่าจะติดโควิดมั้งไม่แน่ใจจำไม่ได้ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมบ้าง ทั้งสองทีมมีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บต้องรอเช็คความพร้อมทั้งคู่ เริ่มจากเจ้าบ้านก่อน Sixers ต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าของเซนเตอร์ตัวเก่งโจเอล เอมบีดได้พักมาหลายวันแล้วนะครับ เกมที่แล้วที่ปิดซีรีส์กับวิสาดแกก็ไม่ได้ลงเล่นเหมือนกัน ส่วนผู้เล่นตัวหลักคนอื่นพร้อม นำเท้าโดยเบนซิมมอนในตำแหน่ง point guard โทเบอัสแฮร์ริสในตำแหน่งฟอร์เวิร์ดตัวทำแต้ม แดนนี่กรีนในตำแหน่ง small forward เซธเคอรีในตำแหน่ง shooting guard เกมที่แล้วฟอร์มดีมากๆเลยครับ กดไป 30 แต้ม ถ้า Embiid กลับมาลงสนามได้ซิกเซอร์ก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาอีกครับ มาทางด้านความพร้อมก่อนเกมของ Atlanta Hawks บ้าง พวกเขายังต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของหนึ่งในตัวหลักเดียงเดฮันเตอร์ โดยแกบาดเจ็บบริเวณหัวเข่า ส่วนผู้เล่นตัวหลักคนอื่นพร้อมทั้งหมด ตัวหลักของทีมเทรยังในตำแหน่ง Point Guard Playoff รอบที่ผ่านมาเทรยังแกโดดเด่นมากๆครับ ทั้งการจบสกอร์ยิง 3 แต้ม รวมไปถึงการปั้นเกมให้เพื่อนๆ แกก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกัน และยังได้เซนเตอร์ตัวหลักของทีมคลินต์คาเปล่าวงในสู้กันมันแน่นอน จอห์นคอลลินในตำแหน่ง power forward และบอกดานบอกดานโนวิชในตำแหน่ง shooting guard จริงๆ ถ้ามองตามหน้ากระดาษต้องพูดตามตรงเลยครับว่า Hawks เป็นรองซิกเซอร์อยู่พอสมควรเลยแหละ และสถิติในบ้านของซิกเซอร์นี่ก็แข็งแกร่งมากเลยครับ จะมาขโมยเกมในบ้านของซิกเซอร์นี่เป็นไปได้ยากมากๆ ยังไงก็ต้องไปทางเจ้าบ้านนะ ซิกเซอร์ไม่เผลอใจให้น้องเทรเข้าบ้าน ก่อนกดอย่าลืมเช็คตัวผู้เล่นด้วยนะครับ และคู่ถัดไป Dallas Mavericks ไปเยือน Staples Center บ้านของ Los Angeles Clippers เวลาตี 2:30 คู่แรกเที่ยงคืน คู่นี้ตี 2:30ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วครับทุกคน เป็นเพย์ออฟรอบแรกที่ยาวนานถึงเกม 7 อยู่ท่าแจ๊สมึงแบบ ลูบปากแล้วอะใครเข้ารอบมาก็กรอบแน่นอน เกมที่แล้วก็เป็นคลิปเปอร์ที่บุกไปชนะ Dallas Mavericks ก็ตามนั้นอะบ้านใครทีมนั้นแพ้ แล้วเกมนี้เราอยู่กันที่เมือง LA บ้านของคลิปเปอร์เกมนี้จะวน loop เดิมปะวะเนี่ย ความพร้อมของทั้งสองทีมก็พร้อมทั้งคู่นะครับ แต่เป็น Dallas Mavericks ที่ดูน่าเป็นห่วงกว่า เพราะว่าพวกเขาต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของการ์ดตัวเก่ง luka doncic ขนาดเกมที่แล้วสภาพร่างกายไม่เต็มร้อย ยังกดไป 29 แต้ม และ power forward ตัวหลัก แม็กซี่คลีเบอร์ ต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บเช่นกันครับ ส่วนผู้เล่นตัวหลักคนอื่นก็พร้อม เกมล่าสุด Dallas Mavericks ก็ยังคงใช้ big man 2 คนสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์ โดยมีโบบันมัดยานโนวิช และคริสแทปพอซิงกิส แต่ 2 เกมที่ผ่านมาคริสแทปมีส่วนร่วมกับเกมบุกน้อยมากเลยครับ เกมรับก็ไม่ค่อยดีด้วย ในตำแหน่ง small forward ได้ทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์และในตำแหน่ง power forward ได้ดอเรียนฟินนี่สมิธลงสตาร์ทเป็นตัวจริง ทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคลิปเปอร์บ้าง ได้ kawhi leonard ในตำแหน่ง small forward พอลจอร์จในตำแหน่ง shooting guard และ point guard ได้เรจี้แจ็กสันลงสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่อง forward อีก 2 คนได้แก่มาคัส มอริส และนิโคลัส บาทูม Recap เกมที่แล้วเราจะไปไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วก็คุยหลังเกมไปพอสมควร กลับมาที่เกมนี้ ถ้ายึดตามหลักบ้านใครทีมนั้นแพ้ เกมนี้ดัลลัสน่าจะชนะ แต่มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ ถ้าเรามองตามตัวผู้เล่น ยังไงคลิปเปอร์ก็ดูเหนือกว่าอยู่ดี แต่ดัลลัสแมฟเวริกก็แสดงให้เห็นแล้วครับ ว่าพวกเขาไม่ได้เป็นรองเลย เกมนี้ใครจะชนะก็ไม่แปลกจริงๆ แต่นี่มันเป็นเกม 7 ครับ มันเป็นเกมที่สำคัญแล้วก็เป็นเกมที่กดดัน การมีซูเปอร์สตาร์กับบรรดาตัวเก๋าอยู่ในทีมมันช่วยได้จริงๆ อยู่ที่การ battle ระหว่าง 2 ผู้นำของทีมแล้ว ระหว่างลูก้ากับ Kawhi มันเลือกยากจริงนะ ส่วนตัวผมเลยผมชอบลูก้า อยากให้เข้ารอบอะแต่คลิปเปอร์ดูเก๋าเกมกว่าเยอะ ขอเลือกแบบแรงอวยส่วนตัวเลยแล้วกัน พลพรรคลูก้าคว้าชัยได้ในเกม 7 และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ NBA Playoff มีคุยก่อนเกมทุกวันห้ามพลาดนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ เนื้อหาจัดเต็มแบบนี้โปรดอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆคู่เดือดๆมาคุยมาวิเคราะห์กันก่อนเกมทุกวันนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ